ไปที่จังหวัดเลยนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่อำเภอด่านซ้ายค่ะ ที่โรงเรียนบ้านโป่งหมู่ที่ 1 ตำบลโป่งอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนายชัยพจน์จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเป็นประธานเชิญสิ่งของพระราชทานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบให้แก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่อำเภอด่านซ้ายเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจโดยมีหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมพิธีซึ่งราษฎรที่ได้รับสิ่งของพระราชทานในครั้งนี้ต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ นอกจากนี้หลายหน่วยงานยังได้มอบเงินช่วยเหลือเพื่อเป็นการร่วมแรงร่วมใจช่วยเหลือและให้กำลังใจในยามที่ยากลำบากเพื่อให้สามารถดำรงชีพได้ค่ะ
ทั้งนี้ค่ะเมื่อวันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมาช่วงเวลาประมาณ 14:30 น.ได้เกิดเหตุวาตภัยขึ้นในพื้นที่หมู่ที่ 1 หมู่ที่ 4 และหมู่ที่ 9 ตำบลโป้ง อำเภอด่านซ้ายได้รับความเสียหาย 45 หลังคาเรือนและมีประชาชนได้รับผลกระทบ 135 คนในส่วนของบ้านเรือนที่ถูกพายุพัดหลังคาปลิวทั้งหลังทางมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ได้มอบผ้าใบพระราชทานสำหรับคลุมหลังคาบ้านเป็นการชั่วคราวระหว่างรอซ่อมแซมหลังคาบ้านให้แล้วเสร็จเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชูปถัมภ์แห่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ทรงมีพระราชหฤทัยห่วงใยในความเดือดร้อนของพสกนิกรเป็นอย่างมากทรงให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประสบวาตภัยโดยจัดสิ่งของพระราชทานในการดำรงชีพเบื้องต้น